ครับ ก็หลาย ๆ ท่านคงพอจะทราบนะครับว่าข้อหนึ่งคือเราไม่ได้ทำร้านอาหารอร่อยที่สุดในโลกของเราเจ๋งที่สุดนะครับ เรากำลังจะทำธุรกิจร้านอาหารให้ได้กำไรด้วย และให้เข้มแข็งด้วย และให้ขยายสาขาได้ด้วย เห็นไหมฮะโจทย์ไม่เหมือนกัน แต่ก่อนที่เราเราทำร้านอาหารอร่อยที่สุดทุกคนต้องสู่ฮกร้านเรา อยู่ลึกแค่ไหนก็ต้องไป แต่ปัจจุบันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะครับ ลูกค้าอยู่ไหนต้องวิ่งไปหาตรงนั้นนะครับ หลาย ๆ ท่านก็มาถามว่าแสดงว่า location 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 สำคัญที่สุดใช่ไหม ไม่ใช่นะ อาจารย์บอกว่าหลาย ๆ คนบอกไม่ใช่ มันมีหลายองค์ประกอบรวมกันนะครับ หลาย ๆ หัวข้อที่พูดเป็นหัวข้อใหญ่ ๆ ที่พูดไปแล้วเมื่อเบรกแรกก็คือเรื่องต้นแบบเรื่องของเออระบบเรื่องของ service เรื่องของการตลาดนะครับคำถามง่าย ๆ เลยนะฮะคือว่าแล้วเราจะขยายอย่างไรนะฮะขยายร้านอย่างไรจากหนึ่งเป็นสองจากหนึ่งเป็นสิบเลยไหมแล้วเราก็เราจะเลือก location ยังไงนะฮะคำถามแบบนี้คือที่เจอบ่อยๆมากนะครับแต่ก่อนจะไปคำถามนั้นเนี่ยผมอยากให้อาจารย์อธิบายคำว่าร้านต้นแบบที่เข้มแข็งเนี่ยเราจะดูยังไง ผมอาจจะขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นมาสิบปีแล้วผมบอกผมก็ดังนะในอำเภอเนี่ยจังหวัดเนี่ยรู้จักผมหมด ผมอยู่ตรงนี้ก็ขายได้ก็ได้กำไร แต่ในใจลึกๆก็มีตังเก็บก็อยากจะขยายสาขาอยู่เหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้ของต้นแบบของเราเนี่ยมันดีพอแล้วหรือยังเข้มแข็งแล้วหรือยังพิจารณาอย่างไรฮะว่าร้านต้นแบบเนี่ยของเราดีแล้วหรือยังฮะเชิญอาจารย์วีครับ
สำหรับผมโดยทั่วไปร้านอาหารไม่ว่าร้านอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็นขายชนิดไหนอาหารชนิดไหนก็แล้วแต่ร้านต้นแบบที่ดีเนี่ยนะครับผมคิดว่าคร่าวๆนะครับจริงๆมันมีหลายองค์ประกอบเยอะแต่ว่าผมพูดองค์ประกอบหลักๆเนี่ยนะครับคือข้อแรกเนี่ยคุณขายสินค้าคืออะไรคือประเภทสินค้านะฮะอาหารชนิดไหนคุณต้องมีสมมติว่าคุณขายยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นไก่ทอดไก่ทอดคุณต้องต้องต้องอร่อยยกตัวอย่างนะฮะต้องอร่อยงั้นเริ่มจากตัวสินค้าก่อนส่วนมากผมคิดว่าทุกคนในใจเวลาทำธุรกิจเนี่ยจะมีความถนัดในเรื่องตัวตัวสินค้าก่อนว่าอยากจะทำอะไรอยากจะทำร้านอาหารที่เป็นส้มตำหรือทำร้านอะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือทำร้านไก่ทอดหรือทำร้านกาแฟหรือทำร้านอะไรก็แล้วแต่นะครับเริ่มต้นคือผมว่าคุณต้องมีในใจอยู่แล้วที่คุณทำนะครับอันที่สองเนี่ยนะฮะผมคิดว่าคุณต้องมีรูปแบบภาษาอังกฤษว่าคุณต้องมีรูปแบบที่มันจะเข้ากับร้านอาหารคุณภาษาอังกฤษว่าเขาเรียกผมใช้คำว่า branding branding หมายความว่าตั้งแต่ตัวโลโก้ขึ้นไปแล้วก็ตัวลักษณะของร้านนะครับ ในการที่จะดีไซน์ออกมาเนี่ย ให้เข้ากับตัวสินค้าของคุณ นะครับ คือหลายๆคนเนี่ยเวลาเวลาทำธุรกิจเนี่ย ไม่รู้ว่าฉันก็มี อาหารดีละ ฉันก็ไม่สนใจเรื่องของ ชื่อมัน ฉันก็ไม่สนใจในเรื่องของบรรยากาศในร้าน อะไรก็ได้ซึ่งไม่ถูกนะฮะคุณต้องมี เขาเรียกอะไรไอ้ตัว branding ของร้านทั้งหมดว่าในว่าในตั้งแต่โลโก้จงลงมาสีคุณเป็นยังไงอะไรยังไง นะครับ จนจนถึงว่ายูนิฟอร์มคุณเป็นยังไงก็คือ รูปแบบ ทั้งหมดเป็น นะฮะที่เป็นเป็นเป็น branding ของทั้งหมดของคุณเนี่ยคุณต้องมีคุณต้องมีตรงนี้ ถ้าคุณไม่มีตรงนี้เนี่ย ข้อสำคัญมากในการทำธุรกิจคนจะจำคุณไม่ได้เวลาคุณดัง คนจะจำคุณไม่ได้นะฮะ คุณจะคุณจะขายโดนัทเนี่ยหรือคุณจะเหมือน คุณก็ต้องรูปแบบคุณต้องเป็นยังไงคุณจะขายร้านกาแฟเนี่ยมันก็ต้องสีขึมๆหน่อยอะไรหน่อยไม่ใช่สีอะไรก็ไม่รู้นะฮะสีเป็นสีอ่อนสีอะไรไม่ไม่ใช่นะฮะ รูปแบบร้านกาแฟมันก็ต้องแบบขึมๆออกน้ำตาลหน่อยมีอะไรก็นี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ งั้นขึ้นต้นเนี่ยตัวสินค้าคุณเลือกตัวสินค้าแล้วคุณต้องมีรูปแบบร้านคุณเป็นยังไงจากโลโก้จากอะไรทั้งหมดนะครับ พอคุณมีตรงนี้แล้วนี่นะครับส่วนที่สองเนี่ยที่คุณต้องมีเลยคุณต้องมี ระบบการจัดการในร้านผมอาจจะพูดสั้นๆนะฮะระบบการจัดการในร้านตั้งแต่ในเรื่อง คุณจำไว้ ร้านอาหารที่ทำยากที่สุดเนี่ย และปราบเซียนที่สุดก็คือเรื่องคนเนี่ยแหละ นะครับ รูปแบบการบริหารคน ผมไปพูดที่ไหนทุกคนก็จะถามบอกว่าผมอยากขยายสาขาแต่ไม่มีคนอะไรเงี้ยนะผมหาคนที่ไหนหายังไงนะครับ นะครับ การทำร้านอาหารคุณทำร้านเดียวเนี่ย หรือหลายร้านก็แล้วแต่คุณจำไว้เลยคุณจะบอกว่าคุณร้านเดียวแล้วคุณไม่ทำคุณต้องมีเทรนนิ่ง ซึ่งเป็นหัวใจของมันผมไปต่างประเทศนะฮะ แบรนด์ดังๆทั้งหลายเนี่ยเวลามันสร้างตึกประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั้นเนี่ยมันทำ training อย่างเดียว อย่างอื่นมันไม่มี ศูนย์ของมันเนี่ย support ทั่วโลก เป็นหมื่นสาขา เขาให้ความสำคัญในเรื่องของการ training นะครับระบบอันแรกเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของคุณต้องมีระบบ training ในร้านคุณคุณมีสินค้าที่ดีแล้วคุณต้องมีระบบ training ที่ที่ ที่อยู่ใน ระบบร้านคุณ ส่วนมากเราเนี่ยจ้างคนมาให้มึงทำอย่างนี้ก็แล้วกันให้ทำอย่างนี้ก็แล้วกันทำทำทำไปนะ คุณไม่ได้ คุณไม่ได้สอนเขาคุณไม่ได้ train เขา แล้วคุณหวังว่าเขาจะ deliver จะส่งให้ตามที่คุณต้องการไม่ใช่ นะครับหลายๆคนเนี่ยก่อนที่คุณจะขยายร้าน ผมบอกคุณเลยแม้แต่คุณทำร้านเดียวเนี่ย ตัวคุณเป็นเจ้าของสินค้าเจ้าของแบรนด์คุณต้อง train คน นะ train เด็กเนี่ยแต่ละแต่ละแต่ละสมมติว่าคุณมีหลาย station ในเรื่องเอ่อเอ่อครัวร้อนครัวเย็นนะครับในเรื่องของเอ่อการทอดในเรื่องของการผัดในเรื่องของการ ตักไอ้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  ingredient แต่ละอันเนี่ยคุณต้องมี portion chart มันคุณต้องมี คือคุณต้องมี well train อะนะฮะ training เพื่อจะให้การทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ย เดี๋ยวนี้มันเริ่มหมดสมัยไปที่ จะใช้เชฟเชฟเนี่ยเหมาะสำหรับโรงแรมที่ ห้าหก ดาว แต่นี่สมัยใหม่เนี่ยไม่ใช่นะฮะสมัยใหม่เนี่ย ถ้าร้านคุณทำได้เนี่ยอร่อยเนี่ยคุณต้องทำให้พนักงานในร้านคุณทำอร่อยทุกคน บางคนเนี่ยทำร้านอาหารนะฮะหวงสูตรหวงนู่นหวงนี้ไม่กล้าพูดอะไรเลยสุดท้ายคุณทำคนเดียวหมด นี่คือ จุดของความล้มเหลวที่คุณไม่เข้าใจมัน คุณกลัวอย่างเดียวว่าเด็กเนี่ยจะรู้สูตรแล้วไปเปิดแข่งกับคุณ จริงๆคุณไม่เคยรู้เลยว่าการเปิดร้านร้านหนึ่งเนี่ย คุณไม่ได้รู้สูตร คุณมีแบรนด์ของคุณเด็กบอกไปเปิดมันไม่มีแบรนด์เนี่ยมันอร่อยกว่าคุณมันยังขายไม่ได้เลยเอางี้ดีกว่า คุณเห็น เค เอฟ ซี ไหมมันก็ไปตั้งในตลาดสดเนี่ยบางทีอร่อยกว่า เค เอฟ ซี แต่ขายไม่ได้หรอกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณไม่มีแบรนด์ เพราะฉะนั้นการขึ้นต้นด้วย branding เนี่ยสำคัญที่สุดคุณ ผมวันนี้เราคงไม่พูดเรื่อง branding มากแบบว่า แบรนด์เป็นอะไรที่มาสะท้อนตัวสินค้าคุณจำง่าย นะครับแล้วก็ friendly จำไว้อะไรที่มันยากๆอ่ะผมไม่แนะนำนะฮะเพราะว่า ลูกค้ามากินเนี่ยเขาก็อยากจะมองอะไรที่มันง่ายๆสบายๆตัว branding ไว้ไว้เวลาเข้าคลาสแล้วเราก็จะพูดให้ฟังว่า branding แบบไหนมันเป็นยังไง นะครับ อันต่อมาคุณมีระบบ training คือมันมีเยอะนะฮะตัวสินค้าแล้วนะครับ ระบบเนี่ยมันก็จะมาพูดในเรื่องของจัดการสินค้ายังไงจัดการในเรื่องของ service ที่ผมพูดไปแล้วเมื่อก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะครับในการบำรุงรักษาเป็นยังไงนะครับในเรื่องของ การบริหารจัดการร้านในเรื่องของการเก็บเงินอะไรต่างๆเนี่ยคือผมกำลังพูดบอกว่า training เนี่ย training ระบบการจัดการบริหารในร้านเนี่ยคุณต้องมีก่อน นี่คือรูปแบบร้านอาหารนะครับ แต่ที่มีคนมาถามผมบอกว่าคุณเปิดสาขาระหว่าง Operation กับ Marketing คุณจำไว้ถ้าคุณไม่พร้อม คุณทำ Marketing คุณยิ่งเปิดทำ Marketing มากเท่าไหร่ถ้าคุณไม่พร้อมเนี่ย คุณกำลังเรียกลูกค้าให้ผิดหวังมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน แล้วก็เขาจะไม่เข้ามาหาคุณ ผมอยู่เป็นผู้บริหารที่ ConocoPhillips Jet Jiffy เนี่ยตั้งแต่สมัยที่ เจ็ตเนี่ยมีปั๊มน้ำมันอย่างเดียวไม่มีร้านอาหารเลย ผมเป็นผู้บริหารคนแรกในการเซตระบบร้านอาหารทั้งหมดลงไปในระบบ นะครับ สิ่งที่เจ็ตเนี่ยประสบความสำเร็จ นะครับ มากๆเลยนะครับเขามี หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่งเนี่ย คุณทำร้านอาหารผมจะฝากคำนี้ไว้นะครับ training คุณก็ยังไม่เข้าใจ แต่ผมฝากคำนี้ไว้เนี่ย ทุกคนทำร้านอาหารคุณต้อง คุณต้องจำคำนี้ไว้ คุณต้องทำอย่างสม่ำเสมอ จานที่หนึ่ง คุณขายวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ จาน จานที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนสามทุ่มสี่สิบห้าเนี่ยจะต้องอร่อยเท่ากับจานที่หนึ่ง เวลาเราวัด Mystery Shopper เนี่ยเราจะเข้าไปตอนสามทุ่ม เราจะไม่เข้าไปตอน เราจะเข้าไปตอนหกโมงครึ่ง เราจะเข้าไปตอนเที่ยงครึ่ง และเราจะเข้าไปตอน คุณเปิดร้านเจ็ดโมงเราเข้าไปเจ็ดโมงสิบห้าเนี่ย จานทุกจานจะต้องอร่อยเหมือนกัน คุณจำไว้ consistency คือความสม่ำเสมอที่เจ็ตเนี่ยประสบความสำเร็จ ใน หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่งทั่วไปหมดนะครับ ครับ ก็นี่นี่คือ คือผมกำลังจะบอกว่าถ้าถามว่าโจทย์ข้อนี้รูปแบบการทำร้านอาหารอะไร ผมพูดสั้นๆนะฮะมีระบบ training แล้วคุณเข้าใจมันว่ามีมีอะไรที่ผมพูดไปแล้วในในเรื่องของการบริการในตัวสินค้าในเรื่องของการจัดการเรื่องคน นะฮะจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้ในเรื่องของนะฮะงั้นร้านรูปต้น ต้นแบบเนี่ย คุณต้องมีตรงนี้ก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณจะขยายสาขาเนี่ยลำบาก
ครับสามทุ่มกว่าแล้วทำให้เหมือนตอนเช้านี่ยากนะอาจารย์เด็กเหนื่อยผักก็เหี่ยวแล้วน้ำซุปก็เริ่มเค็มแล้ว <laughs> น้ำมันงวดเนี่ยปัญหามันเยอะ
คือเด็ก เด็กเราจะถูกฝึกอย่างนี้นะฮะฝึกว่า ถ้าจานนี้เข้ามาต้องทำแบบนี้
อ่าฮะ
แบบนี้เลยหนึ่งสองสามสี่โป๊ะอย่างนี้เลย
ต้องทำให้ได้ ครับ ครับ
นะครับ เดี๋ยวผมพอดีอาจารย์พูดแล้วผมก็ยกตัวอย่างว่า ถ้าทำไม่ได้ นะฮะทำไม่ได้ ผมอาจจะยกตัวอย่างตัวอย่างผมมีเยอะแต่ว่าผมจะยกตัวอย่างให้คุณฟังว่า โดมิโนพิซซ่าเปิดในในญี่ปุ่นเนี่ยเป็น company operate ในอเมริกาเนี่ยว่ามันเก่งๆ มันมีหมื่นกว่าสาขา แฟรนไชส์เนี่ยประมาณหมื่นกว่าสาขา company มี หนึ่งพัน สาขา แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเปิด company เนี่ย สามพัน กว่าสาขา เยอะกว่าอเมริกาเป็นสามเท่า ซึ่งอเมริกาเป็นเจ้าของแบรนด์ของโดมิโนพิซซ่า วันหนึ่งอเมริกันเนี่ยมันก็สนใจบินมาที่ญี่ปุ่น มันอยากจะรู้ว่าทำไมญี่ปุ่นเนี่ยเกาะเล็กๆเนี่ยมันเปิด สามพัน กว่าสาขาได้ มันสงสัยมากเลย ว่าทำไม คนญี่ปุ่นเนี่ยทำได้และทำได้ดีด้วย ขณะนี้โดมิโนพิซซ่าในญี่ปุ่นเนี่ย success มากแล้วครับ ปรากฏว่าพอมันมาเนี่ยมันก็มาดูปุ๊บ มาตรวจร้าน มันก็เห็นตอนเช้าเนี่ยสมมติว่าร้านเปิด สิบโมงเนี่ย
ครับ
เก้าโมงครึ่งเนี่ย ญี่ปุ่นมันก็เรียกแล้วพนักงานทั้งหมดมา มา brief เลยเมื่อวานนี้เป็นยังไงขายเท่าไหร่วันนี้เราต้องปรับปรุงอะไรบ้าง นะ เย็นมาปุ๊บปิดร้านสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่ง ต้องมา brief แล้ววันนี้เป็นยังไงขายไปเท่าไหร่ เรามีอะไรบ้างที่จะปรับปรุงพรุ่งนี้ของวันนี้ขาดนะพรุ่งนี้เราจะเข้ามาแบบนี้แบบนี้ใช่ไหม อเมริกันก็ถามไอ้ เอ็ม ดี ของญี่ปุ่นบอกเฮ้ย อัวเป็นเจ้าของแบรนด์สงสัยอัวมาลือก็เลยแกล้งๆทำใช่ไหม ญี่ปุ่นมันก็บอก this is real อันนี้ของจริงทำทุกวัน ทุกวัน คุณฤทธิ์เนี่ยทำอย่างนี้ทุกวัน คุณฤทธิ์ทำอย่างนี้ทุกวันฝึก
เอ็มเค
เอ็ม เค
ครับ
ทำอย่างนี้ทุกวัน ทำสม่ำเสมอ สามร้อยหกสิบห้า วัน
ครับ
ผมหวังว่าตอบโจทย์
ไม่ไปตั้งโรงงานลูกชิ้นนะ concentrate เรื่องนี้
ผมตอบโจทย์ได้เลยว่า สามทุ่มสี่สิบห้า ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมครับเพราะว่า
ครับ
วิธีการทำของเขาวิธีการติดตามของเขาเขามีรูปแบบการทำ
ครับ
อย่างสม่ำเสมอ นะครับ
ครับ ก็คือเรื่อง ครับ ก็คือเรื่องของ standard นะครับ มาตรฐาน แล้วก็ consistency ก็คือความสม่ำเสมอ ที่อาจารย์บอกว่าจะสอนไม่สอนก็ต้องทำสม่ำเสมอ ทำให้เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม อ่า อยากให้อาจารย์ท็อปยกตัวอย่างจากปัญหาร้านต้นแบบของนักเรียนรุ่นหนึ่งที่อาจารย์ท็อปสอนเนี่ยว่าส่วนใหญ่ร้านต้นแบบของเขาเนี่ยจะจะเจอปัญหาไง set set ได้ เซตไม่ได้ยังไงฮะ เชิญครับ
เมื่อกี้ขออนุญาตอ้างอิงที่อาจารย์วีพูดของคุณฤทธิ์ เอ็ม เค เราจะเห็นว่าไม่ใช่แค่ ร้านอาหารที่เขามีต้นแบบแล้วเช้าต้องเรียกพนักงานมาคุย เมื่อวานเกิดอะไร วันนี้เกิดอะไรจะทำอะไร แล้วผู้จัดการก็จะทำการ lead พนักงานว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง แต่มีคำถามหนึ่งอาจจะต้องฝากถามให้อาจารย์วีช่วยเคลียร์ว่าทำไม เอ็ม เค หกโมงเย็นต้องออกมาเต้นเพื่ออะไร ใช่ไหมจะเห็นว่าหกโมงเย็นเปิดเพลงแล้วก็ออกมาเต้น อันนี้เพื่ออะไร มีใครพอทราบไหมครับ
ผมเดาว่าพนักงานเริ่มเหนื่อยฮะต้องกระตุ้นหน่อยฮะเริ่มหมดแรงหรือเปล่า
ทราบไหมครับ อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งคือเขาต้องการสร้าง positive energy ให้พนักงาน คือคนทำงาน service เนี่ย เช้ามันอาจจะยิ้ม บ่ายมันอาจจะนั่งหงิกก็ได้ ถูกไหมครับ เราเองก็เป็น แล้วพอดีเขาต้องการ drive ให้พนักงานเนี่ยสร้างระบบให้เกิด เอ่อ เขาเรียกว่า แรงจูงใจในการทำงาน มีการ warm up อย่างที่อาจารย์วีวีแจ้งเนี่ยคือ เช้าที่ญี่ปุ่นเขาทำเนี่ยเขาเรียกว่า morning brief ก็คือเรียกพนักงานมา brief ว่าวันนี้เป้าหมายเราจะขายเท่าไหร่ อันนี้คือระบบหนึ่ง แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อวานลูกค้าด่าอะไรเรา เราจะแก้อย่างไร นะครับ อันนี้ถ้าเป็นพวกบริษัทใหญ่ๆที่มีสาขาเยอะๆเนี่ยเขาจะมีระบบแบบนี้อยู่ ของเราก็มีนะฮะ อย่างของ True เนี่ยก็จะพูดตอนเช้า เมื่อวานเป็นยังไงลูกค้าอะไรใครมาร้านนะทุกคนจะรู้หมด วันนี้เป้าคืออะไรทำเป็นการเตือนนะฮะว่า วันนี้เราทำอะไรบ้าง นะครับไอ้ไอ้ร้านต้นแบบเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดครั้งแรก บางครั้งมันไม่ได้เกิดครั้งแรกนะฮะ มันผ่านไปสักสามสิบสาขาแล้วเพิ่งจะมาทำร้านต้นแบบ เพราะเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราเดินมาสามสิบสาขาน่ะมันเริ่มมีปัญหา เราก็เลยเอาสาขาที่สามสิบเอ็ดขึ้นมาทำเป็นร้านต้นแบบ ตัวนี้ผมก็พยายามทำอยู่นะฮะที่ที่อยู่ออฟฟิศปัจจุบันเนี่ยเราก็เริ่มจะทำร้านต้นแบบใหม่แล้วว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยกลับมาต้นแบบมันมีอะไรที่คุณเราควรจะเอาเข้าไปใส่ นะครับใน คิว เอส อาร์ บางที่ที่ที่อาจารย์วีพูดไปเนี่ยเขาจะแบ่งร้านต้นแบบในร้านเนี่ยออกเป็นระบบระบบเพื่อให้พนักงานเข้าใจ เช่นระบบการผลิต ระบบการผลิตก็คือคนที่อยู่ในครัวมีหน้าที่ทำการผลิตอาหารให้กับลูกค้า แล้วเขาก็จะสอนกับพนักงานว่า ไอ้ระบบการผลิตเนี่ยมันมีผลกระทบต่ออะไรบ้าง ระบบการจัดการนะครับเรื่องของการที่เช้าเก้าโมงเข้าร้านกับเย็นสามทุ่มปิดร้านอาหารที่ผัดจานที่หนึ่งกับจานที่สุดท้ายต้องเหมือนกัน อาจารย์เนี่ยบอกว่าเอ้ยพนักงานเหนื่อยมันก็จะมีอีกระบบหนึ่งเรื่องระบบของการจัดตารางการทำงานพนักงาน ระบบเนี้ยมันจะไปพันกับตรงไหนนั้นในร้านต้นแบบพวกนี้เขาก็จะแยกร้านออกเป็นระบบ ใหญ่ๆเพื่อให้เห็นภาพว่า โซ่ห่วงเนี้ยระบบเนี้ยมันจะไปกระทบกับระบบไหนมากที่สุด ถ้าปัญหาระบบนี้เกิดขึ้นเขาจะไปแก้ตรงไหน นะครับอย่างที่อาจารย์วีพูดเนี่ย บางบริษัทนะฮะที่เขาทำร้านอาหารใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ย เขามีมหาวิทยาลัย ของเขานะฮะอย่าง McDonald's เนี่ยเขาจะเรียกเป็น University ของ McDonald's Hamburger University ทั้งโลกเนี่ยมีอยู่แปดแห่ง ประเทศไหนที่มี U ตัวนี้อยู่ถือว่าสุดยอดแล้ว นะฮะมันจะมีที่ญี่ปุ่นมีที่อเมริกามีที่ออสเตรเลีย นะแล้ว U เนี่ยมีหน้าที่คือสอนคนอย่างเดียวเลย ทุกวันจะมีคนเดินทางมาจากทั่วโลกมาเข้าคลาส สอนเรื่องปริญญาตรีการทำแฮมเบอร์เกอร์ ปริญญาโทแฮมเบอร์เกอร์แล้วด็อกเตอร์แฮมเบอร์เกอร์ถึงขนาดนั้นเลยนะฮะนั้นมันจะเป็นต้นแบบของการที่ถูกเรียนแล้วออกไปสร้างออกไปสอนเพราะฉะนั้นร้านต้นแบบเนี่ย มันจะต้องกลับไปดูที่ระบบที่ที่อาจารย์วีพูดตั้งแต่เรื่องของการทำจานที่หนึ่งกับจานที่สิบหรือสุดท้ายมันต้องเหมือนกัน ลูกค้ามาเก้าโมงเช้าร้านเปิดเก้าโมงเช้าคนแรกที่สั่งต้องได้อาหาร จะไปบอกว่าต้องรอสิบนาทีนะคะเอ่อเพราะครัวยังไม่มาเชฟยังไม่มา ใช่ไหมเราไม่ต้องพึ่งเชฟเชฟเป็นแค่ คนช่วยเราทำระบบ การผลิต ถ้าคุณจะทำสปาเกตตี้ต้องใส่หนึ่งช้อน ต้องใส่หนึ่งถ้วยตวง ต้องใส่กี่กรัม นะครับ คุณจะคุยกับเชฟไม่รู้เรื่อง เพราะคนเหล่านี้จะเป็น art เขาจะไม่มี science art คือใส่ไปแล้วนะ เอาช้อน ยังไม่หวาน เขาก็จะเติมน้ำตาล พอใส่ไปอีกเริ่มเค็มก็จะหาวิธีการปรับ อันนั้นคือเชฟ นะผมเคยมีประสบการณ์ไป เปิดสาขาที่ที่ตะวันออกกลาง นะครับเขาก็จ้างเชฟเนี่ยทำพาสต้ามา แล้วผมก็ทะเลาะกับเชฟตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้าย นะครับ ทำเคาน์เตอร์สปาเกตตี้ นะครับอยากจะปรุงฉันก็คีบเส้นขึ้นมาใส่ นะอยากจะตักน้ำซุปฉันก็ตักขึ้นมาผัด พอดูไม่ได้ที่ ไอ้ซอสคาโบนาร่าเหลวไปก็ตักวิปปิ้งครีมเพิ่ม แล้วก็ปรุงผมก็ไปยืนดู ผมก็เถียงกับเขา you ทำอย่างเงี้ย you รู้ไหมต้นทุน I เท่าไหร่ I ไม่รู้ I เป็นเชฟ I ทำแล้วอร่อย ผมบอก you อร่อยแต่ I ตาย เพราะ you ใส่อะไรเข้าไปไม่รู้ ทุกอย่างสัพเพเหระ ผมก็จับเขามานั่งคุย แล้วก็ค่อยๆบอกเขาว่าเอาล่ะ you จะใส่เท่าไหร่ว่ามา you ใส่เท่านี้ใช่ไหมเดี๋ยว I จะบอกให้ตวงยังไง you ก็คีบเส้นไปใส่ตาชั่ง มันอาจจะ vary นิดหน่อยแล้ว you ก็ใส่กระทะผัดไป you จะทำให้มันอร่อย you ใช้ซอส กี่ทัพพี you ก็ตักไป เดี๋ยว I จะวัดเป็นทัพพีว่าทัพพีหนึ่งมันกี่กรัม เราก็จะคุมต้นทุนได้ นะเพราะฉะนั้นไอ้ร้านที่มันเป็นต้นระบบเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าวันแรกที่คุณสร้างร้านคุณทำแบรนด์หนึ่งตัว นะมันก็จะไปพันในเรื่องของ branding ที่อาจารย์วีพูด เรื่องของการบริการเรื่องของตารางการจัดพนักงาน นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ไม่ได้หมายว่าวันแรกคุณทำแล้วมัน success นะครับ มันอาจจะผ่านประสบการณ์ไปส่วนหนึ่งถึงจะบอกได้ว่าอ๋อร้านเรามีปัญหากลับมาปรับระบบใหม่งั้นเมื่อกี้ที่ผมพูดครั้งแรกคือเรื่องของระบบ ถ้าระบบมันถูกต้องอยู่สุดท้ายคุณไม่ต้องทำอะไรคุณแค่คุมระบบให้ระบบมันเดิน นะทำไมในโรงงานถึงใช้พนักงาน ทำงานไม่เยอะ เพราะเขาใช้เครื่องจักร เครื่องจักรมันเกิดจากการติดตั้ง แล้วมันจะบอกแน่นอนว่าใส่เข้าไปในนาทีที่หนึ่งนาทีที่ห้ามันต้องมีของออก ถ้ามันไม่มีของออกมันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น แต่เครื่องที่มันระเบิดเป็นเพราะมันเป็นความผิดพลาดของเครื่องจักรหรือคนที่ไปคุมระบบ คุณสร้างร้านต้นแบบเสร็จ แต่ปรากฏว่าคุณไม่มีการควบคุมร้านต้นแบบ อาหารจานที่หนึ่งกับจานที่ร้อยห้าสิบที่อาจารย์มีพูดถึงออกมามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แล้วใครจะมาทานร้านเรา มันก็จะมีระบบควบคุมก็คือ Mystery Shopper เข้าไปตรวจสอบ ไปทาน เฮ้ย ไม่เหมือนเลย เขาจะประเมินการให้คะแนน เราก็จะรู้ว่าระบบเรามีปัญหาแล้ว มีตรงไหนก็ย้อนกลับไปดูแต่ระบบที่เราจะสอนคุณต่อไป อ๋อ มันมีปัญหาที่เรื่องของการผลิต อ๋อ มันมีปัญหาเรื่องของการบริการนะครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องของการบริการแล้วกัน ระบบการให้การบริการนะครับ ตัวนี้ผมก็ไปซ้อมมือทำเป็นลูกค้า Mystery Shopper นะครับ ไปประเมินให้บางบริษัทเพื่อที่จะได้ศึกษาได้เรียนรู้ ผมยกตัวอย่างเมื่อวานนี้โทรเข้าไป call center ชันวารับสายสวัสดีครับ ชันวาแปลว่าอะไรครับ ชื่อคน มีใครรู้ไหมความหมายคำว่าชันวาไหมครับ ผมก็ไม่รู้แต่ชื่อมันแปลก ผมมาถาม เออน้อง น้องชื่อชันวาชื่อแปลกแปลว่าอะไร เขาตอบว่าไงรู้ไหมครับ วันนี้จะทานอะไรดีครับ เขาทำตามหน้าที่ไหมฮะในการรับออเดอร์ทำครับ ระบบการให้บริการคือต้องการรับออเดอร์ แต่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าเลย อ๋อพี่ครับชันวาแปลว่างี้นี่ครับ วันนี้คุณลูกค้าจะทานอะไรดีครับ ผมจะรู้สึกยังไงฮะดีขึ้นอยากจะสั่งอาหารมากขึ้น เพราะพนักงานเปิดบทสนทนาในการให้บริการ ซึ่งมันเหมือนกับถ้าใครเคยไป Starbucks ใครเคยทาน Starbucks ใช่ไหมครับ ใครเคยไปร้าน Starbucks ประจำแล้วลูกค้าทักชื่อคุณได้ มีไหมครับ หรือว่าไม่เคยทักชื่อเราเลย มีไหมฮะมีใครที่ทาน Starbucks แล้วไปถึงปุ๊บเขาทักคุณพี่วีระชัยครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ มีไหมฮะ แสดงว่าเขายังไม่สามารถเปิดบทสนทนากับคุณได้ อันนี้คือเรื่องของการบริการถูกไหมครับเพราะฉะนั้นระบบของการบริการมีปัญหาแล้ว เราก็ไปตรวจสอบที่ระบบของการบริการ เพราะฉะนั้นในร้านต้นแบบเนี่ยเอาง่ายๆหลักๆนะครับ Production คือเรื่องการผลิต เรื่องของการบริการ เรื่องของการบริหารงานร้าน เรื่องของระบบสินค้าคงคลังมันเยอะมากเลยนะ พูดไปพูดมานี่มันเกือบจะครบ สิบสอง ระบบแล้วนะฮะ
ฮะเอาคร่าวๆฮะแล้วก็มีคำถามมาเมื่อกี้นี่คือว่าจังหวะในการขยายเนี่ยควรจะเป็นยังไง เช่นจากหนึ่งควรจะเป็นสองก่อน แล้วก็ค่อยเป็นสาม สี่ ห้าหรือว่าจากหนึ่งเป็นห้าเลย หรือจากหนึ่งเป็นสิบเลยยังไงฮะ